ฮุลบอยเซบรู ผมปอนไรฟ์การ์ดนะครับ ก็กลับมาอยู่กับเกม F1 manager กันอีกแล้วนะฮะ สำหรับคลิปเดียวนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงวิธีการหานักขับระดับสีชมพูนะฮะ เออ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ นี่นักขับสีชมพูนะฮะ ที่เป็นระดับสูงนั่นเองนะ ซึ่งฝีมือเนี่ยจะค่อนข้างเก่งกว่าระดับสีส้มแล้วก็สีฟ้านะฮะ นี่เห็นไหม อย่างเลวิส ฮามิลตันนะครับ ก็เป็นสีชมพูนะ ระดับ epic นั่นเอง ส่วนบางคนเนี่ยก็จะเป็นสีส้มนะครับ เช่นชาลส์เลอแคลร์เลอเคิร์กนะฮะ จากค่ายเฟอร์รารี่นะ ก็จะเป็นสีส้มนะฮะ ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ย เท่าที่ผมลองเท่าที่ผมลองเล่นมานะฮะ ผมมีความรู้สึกว่าระดับ epic เนี่ยจะค่อนข้างทำได้ดีกว่าระดับสีส้มแล้วก็สีฟ้านะฮะ ซึ่งสีฟ้าก็คือระดับ common นะ ก็เป็นระดับปกติฮะ ไม่ได้เก่งมากมายนะ เออ ก็เรียงประมาณนี้ฮะ สีชมพู สีส้มแล้วก็สีฟ้านั่นเองนะ ซึ่ง ไอการหานักขับระดับสีชมพูเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าสำหรับสายฟรีเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะฮะ นี่สำหรับ Valtteri Bottas ของค่าย Mercedes ที่ผมเพิ่งได้มาเนี่ย ผมก็หามาจากในร้านค้าตรงนี้นะฮะ นี่เห็นไหม ผมเนี่ยซื้อจนได้เลเวลสามเลยนะฮะ ด้วยธนบัตรรูปตัว B เห็นไหม ที่ตอนนี้ผมเหลือ เก้าสิบเอ็ด ละ ตรงมุมขวาบนนะฮะ แล้วก็เวทเทลด้วยนะ ผมก็ซื้อไปสองคนเลยนะฮะ ซึ่งวิธีการหานักขับระดับ Epic เนี่ย หาได้จากในร้านค้าตรงนี้นะฮะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการเปิดกล่อง Legendary Crate อันนี้นะครับ ซึ่งกล่องชนิดนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้ชิ้นส่วน Epic เห็นไหม หก ชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วน Rare นะครับ สีส้ม สามสิบหก อัน อืม ซึ่งปกติเนี่ยไอการที่เราจะได้กล่องนี้เนี่ยนานๆมันจะมาทีนึงนะฮะ มันจะเป็นการสุ่มนะ ส่วนใหญ่เราจะได้เป็นกล่องนี้ใช่ไหมนี่ ซึ่งโอกาสที่เราจะได้ของสีชมพูเนี่ยไม่มีเลยเห็นไหมฮะ ในขณะเดียวกันนะครับ กล่องสีทองที่ใช้เวลาเปิด แปด ชั่วโมงก็ไม่ได้สีชมพูเหมือนกันนะ ฉะนั้น วิธีการได้ของสีชมพูเนี่ยต้องบอกว่าน้อยมากๆนะครับสำหรับสายฟรีถ้าเราไม่เติมเลยนะ ก็เป็นการเปิดกล่องอันนี้นะครับ แล้วก็การซื้อในร้านค้านั่นเองนะ เออ ซึ่งตอนนี้ผมมี เก้าสิบเอ็ด ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะซื้อเวทเทลไปเลยอีกอันหนึ่งนะ นานๆเนี่ยจะโผล่มาทีนึงนะครับ โอเค อืม กดซื้อไปเลย เอาละ ทีนี้นักขับที่ผมใช้ก็จะเป็น combo ในฝันที่ผมบอกนะครับ คือบอททัสกับเวทเทลนะ สองคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ แล้วก็ส่วนประกอบรถก็ประมาณนี้ครับ ผมเนี่ยเพิ่งอัพอันนี้เป็นเลเวลแปดนะครับ ใช้ไป หนึ่งล้านกว่าบาท ผมเนี่ยหมดตัวเลยครับ ตอนนี้ เหลือ สองแสน นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูสักตาสองตาไหม ว่านักขับระดับสีชมพูเนี่ยจะมีความเก่งแค่ไหนนะฮะ ผมมีเงินอยู่ สองแสน เองนะ ฉะนั้น ผมจะยังไม่ลงแข่งซีรีส์ห้าแล้วกันนะ เพราะว่าค่อนข้างมีความเสี่ยงนะครับ ถ้าผมแพ้เนี่ยเงินเงินก็จะหายหมดเลยนะ ฉะนั้นลองแข่งเป็นซีรีส์สี่ดีกว่าครับ เออ ลองมาดูกันว่าฝีมือของบอตทัสแล้วก็เวทเทลนะครับ จากสองค่ายดังนะอย่าง บอตทัสเนี่ยก็มาจากค่าย Mercedes นะครับ ค่ายเดียวกับเลวิส แฮมิลตันนะครับ แล้วก็เซบาสเตียนเวทเทลก็เป็นของค่ายเฟอร์รารี่นะครับ เออ ค่ายเดียวกับชาลส์เลอแคลร์เลอเคิร์กนั่นเองนะ ไปกันที่สนาม Circuit of the Americas ครับ ที่ สหรัฐนั่นเองครับผม การ qualify ครับ เจอระดับดีกรีแชมป์นะ ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะครับ จบอันดับที่ เก้า กับ สิบหก ครับผม อยู่ระหว่างเขานะ ผมจะลองเสี่ยงเป็นใช้ยาง soft ทั้งสองคนแล้วกันนะฮะ อันดับค่อนข้างห่างกันแบบนี้นะ โอเค ลองมาดูกันดีกว่าครับว่า สนามนี้นะครับผมจะชนะหรือเปล่านะ โอ้โห ของเขาใช้โกรชองเป็นยางแบบ hard นะครับ ระดับสี่ของเขาเห็นปะ ต้องลุ้นให้บอตทัสกับเวทเทลเนี่ยทิ้งช่วงห่างกันพอสมควรหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้ยาง soft เนี่ย มันมีโอกาสที่จะเข้า pit พร้อมกันนะครับ เออ โอเค ดูภาพรวมครับ บอตทัสตอนนี้ก็ขึ้นเป็นระดับเก้าครับ แต่ว่าเวทเทลก็อยู่ลำดับที่สิบเจ็ดครับ ส่วนคู่ต่อสู้เนี่ยของเขาเป็น อ๋อ เลวิส แฮมิลตันนะครับ น่าจะเพิ่งได้มานะ เลเวลยังน้อยนะ แสดงว่า ยังไม่ได้อัพเลเวลสูงนะครับ ของเขาเนี่ยอยู่อันดับยี่สิบสองเลย แล้วก็เทคนิคที่ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการดูนักขับว่าคนไหนเก่งไม่เก่งนะ วิธีที่ดูง่ายที่สุดก็คือกดการดูอันดับอย่างนี้เลยครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราก็จะรู้เลยว่านักขับคนไหนเก่งเห็นไหมครับ อย่างที่ พี ซี หรือว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าบอทเขาเล่นเนี่ยเห็นไหม ก็จะมีเวทเทล เลอแคลร์ เลอเคิร์กนะครับ แล้วก็บอตทัส แฮมิลตันนะครับ หรือว่าน่าจะชื่อไรโคเนนนะ อันดับสามเนี่ย คนนี้ก็น่าสนใจนะ เป็นระดับ epic เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็ให้นักขับทั้งสองคนนะครับ ขับแบบสีเขียวครับผม save น้ำมันแล้วก็ save ยางนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้เข้า pit ในรอบต่อไปนะครับ นี่บอทัสเลยจุดเข้า pit มาแล้ว ผมก็กดเข้ายาง soft ไปเลยครับ เปลี่ยนเป็นยาง soft ไปเลยครับ โอเค วันนี้ผมอาจจะมึนๆหน่อยนะ พอดีว่า เพิ่งตื่นนะครับ นี่ผมตื่นแล้วผมก็มาทำคลิปให้ทุกคนดูเลยนะฮะ ก็กลับมาเล่น F1 Manager เรื่อยๆครับช่วงนี้ เล่นง่ายครับแล้วก็ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียว ตอนนี้ของเขานะครับ อ้าว แฮมิลตันของเขาเพิ่งเปลี่ยนยางไปครับเมื่อกี้ โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมก็อาจจะมีโอกาสชนะสูงเลยนะ พอมาถึงโค้งนี้ก็ให้บอททัสเด้งเลยครับสำหรับสนามนี้นะ ซีรีส์นี้เนี่ยผมแข่งจนค่อนข้างช่ำแล้วนะฮะ โอเค แล้วก็น่าจะพอดีนะครับ เวทเทลเข้า pit หลังบอททัสนี่บอททัสออกจาก pit ไปละ โอเค ผมก็ยังคงเลือกใช้เป็นยาง soft นะครับ เพราะว่า grip มันดีกว่านะครับ การแซงกันอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างทำได้ดีนะ บอททัสเกือบหลุดโค้งฮะแต่ก็ยังได้อยู่นะจังหวะนี้ อยู่ที่อันดับสิบครับส่วนเวทเทลก็เร่งตามนะครับ สิบแปด สิบหก เห็นไหมฮะ นี่พอใช้ยาง soft แล้วมัน ผมว่ามันเร่งได้ดีกว่านะ จังหวะแซงอะไรอย่างเงี้ยยาง hard มันเร่งไม่ขึ้นนะฮะโอเค น่าจะ แซง โกรชองของเขาได้นะครับ เข้า pit แล้วก็เปลี่ยนเป็นยาง hard อีกแล้วนะฮะ โอ้โห คนนี้ การใช้ยาง hard เนี่ย ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าคือบางจังหวะเราจะใช้ตลอดมันก็ไม่ดีนะครับสำหรับบางสนามนะ โอเค เร่งพอประมาณครับ แล้วก็ขับเป็นสีเขียวครับ วิเทลก็ประมาณนี้ครับ เอาละ บอททัสเนี่ยพอไปถึงตรงรอบใหม่นะครับ นี่รอบใหม่ตรงข้างล่างเห็นปะ ที่อันดับสามไปถึงนะฮะ ก็จะถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้ายางเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะยังได้อีกรอบนะครับ ก็พอดีนะ แบบนี้เนี่ยผมก็มีโอกาสชนะสูงแล้วครับ เพราะว่าเขาใช้เป็นยาง hard ด้วยนะ โอ้ดีกรีแบบเมื่อกี้แบบได้แชมป์ได้อะไรหลายอย่างนะฮะ ไม่คิดว่าเขาจะเล่นแบบนี้นะ โอเค บอททัสเหลือยางอีก สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ก็พอดีนะเข้า pit ส่วนเวทเทลเนี่ยการจัดการค่อนข้าง ไม่ค่อยดีเท่าบอททัสนะครับ เห็นไหมถึงตรงนี้เนี่ยยางเขาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ละ เมื่อกี้บอททัสเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงโค้งข้างล่างนะฮะ โอเค ก็ให้เวทเทลเร่งในโค้งนี้ครับ step ผมนะ ก็จะเป็นเร่งโค้งนั้นฮะ โอเคบอททัสออกมาครับ อยู่หน้าโรเมนโกรชองเขาพอดีครับ สวยเลย ในขณะที่เวทเทลก็เข้า pit แล้วก็น่าจะออกมาก่อนที่แฮมิลตันเขาจะมาถึงนะฮะ อือหือ เขาพลาดตรงที่ใช้แฮมิลตันนะครับ เลเวลน่าจะยังน้อยอยู่นะ รู้สึกว่าการ burn ยางเนี่ยค่อนข้างจะ burn เยอะนะฮะ ของแฮมิลตันนะ สำหรับตัวนักขับทั้งสองคนที่ผมอัพเป็นเลเวลสามเนี่ยก็ ถ้ามาแข่งในสนามนี้เนี่ยก็ยังไหวอยู่นะ แต่ว่าพอเป็นซีรีส์ห้าเนี่ยค่อนข้างยากอยู่นะครับ ถ้าเป็นสักเวลสี่เนี่ยผมว่าน่าจะฉลุยนะ สำหรับนักขับระดับสีชมพูนะครับ หรือว่า epic นะโอเค ทีนี้รอบสุดท้ายผมก็เร่งยาวฮะ นี่เห็นไหม ก็ชนะนะครับ ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุนะ กดดูอันดับของทีมนี่ผมก็เป็นอันดับสองครับ ของเขาอยู่อันดับหกนะ โอเค บอตทาสจะได้ที่สองหรือเปล่าครับ แซงของเฟอร์รารี่นะครับ ผมจำสีรถได้ใช่ไหม เป็นใคร เป็นเลคเคิร์กนะครับ ก็แซงมาเรียบร้อยละ จบที่สองสำหรับเวลเทอรี่บอตทาส ส่วนเซบาสเตียนเวทเทลฮะจะได้ที่เจ็ดหรือเปล่าครับ น่าจะไม่ได้แล้วนะ ได้ไหมฮะ โค้งนี้แซงได้หรือเปล่าครับ อือหือได้ครับ โอเค จบที่อันดับสองกับเจ็ดครับ สวยเลย อันดับ อือหือเป็นรองเฟอร์รารี่ครับ ต้องบอกว่านักขับของคอมของค่ายเฟอร์รารี่เนี่ยค่อนข้างโหดนะดูดิ จบอันดับหนึ่งกับสามนะของคอมนะ ส่วนคู่ต่อสู้ก็เพิ่งเข้า pit มาครับ นี่เป็นไงฉลุยเลยเห็นปะ พอเรามีนักขับระดับ epic เนี่ยก็อุ่นใจขึ้นเยอะนะฮะ การแข่งซีรีส์สี่เนี่ยก็เป็นเรื่องง่ายไปเลยนะ โอเค มีเงินอยู่ สองแสนหกหมื่น แล้วนะ อ่าผมจะลองแข่งเป็นซีรีส์ห้าสักครั้งไหม ให้เพื่อนๆลองดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะ นักขับสองคนนี้นะครับ กล่องเต็มแต่ก็ลุยเลย ไม่รู้ว่าจะเจอคู่ต่อสู้ที่โหดหรือเปล่านะครับ แล้วก็อยู่ที่การ qualify ด้วยนะ เจอผู้เล่นที่มีคะแนนเจ็ดร้อยกว่าครับ เห็นปะธงด้านล่างอ่ะ น่าจะอัพของดีกว่าผมพอสมควรเลยนะ แต่ว่าไปแข่งที่เม็กซิโกอีกแล้วครับ โอ้โห ทำคลิปให้เพื่อนๆดูทีไรนะครับ ซีรีส์นี้นี่ก็มาที่สนามที่เม็กซิโกทุกทีฮะ จบอันดับที่ โอ้โห สวยครับ นำหน้าเขานะฮะ บอตทาสที่สิบสี่ครับ เวทเทลที่สิบเก้าครับ ถ้าเป็นแบบนี้ผม อาจจะให้เวทเทลเป็นยาง hard ครับ แล้วก็บอตทาสเป็นยาง soft นะ ป้องกันการเข้า pit พร้อมกันนะ โอเค อันดับอยู่ติดกันเกินไปนะครับ ถ้าอยู่ห่างกันสัก แปด อันดับถึงสิบอันดับอะไรเงี้ย ก็ น่าจะใช้ยาง soft ได้อยู่นะ แบบนี้มันอยู่ติดกันเกินไปนะฮะ โอเค ดูบอตทาสครับ ผมซูมเอาให้ทุกคนดูหน่อยนะ ว่าไหวหรือเปล่านะ โอเค บอตทาสจังหวะโค้งนี่เนี่ยค่อนข้างทำได้ดีนะ เห็นปะจังหวะปาดเห็นไหม เวทเทล โอ้โห แย่แล้วครับเวทเทล อือหือ เวทเทลสนามนี้ครับกลายเป็นว่าฝีมือ drop นะ ค่า consistency ของเวทเทลไม่สูงนะครับ โอเค แบบนี้เนี่ยมีโอกาสแพ้ชนะน่าจะเท่ากันแล้วนะครับ เห็นไหม อันดับก็ไม่ได้ห่างกันเยอะนะสำหรับผมกับคู่ต่อสู้นะโอเคบทท้ายขึ้นเป็นที่สิบสวยครับ แต่ว่าเวทเทลแย่แล้วครับขับแบบนี้ โอเคแล้วก็บททัสขับแบบ save น้ำมันครับพอมาถึงจุดโค้งนี้นะของผมนะผมก็จะให้ ขับ save น้ำมัน save ยางครับโอเค เกือบลังท้ายครับมันก็เหมือนลังท้ายอะนะอันดับที่ยี่สิบสามนะครับ ไม่ดีแล้วครับแบบนี้เวทเทล แต่ดีที่บททัสทำอันดับดีนะครับ คือข้อดีของการใช้นักขับ epic ทั้งสองคนเนี่ย คือมันจะมีโอกาสที่แบบว่า คนนึงเนี่ยจะ qualify ไม่ดีแล้วก็อีกคนเนี่ยอาจจะ qualify ดีหรือว่าอาจจะ qualify ดีทั้งสองคนนะครับ อืมแต่ผมก็ยังไม่เคยเจอที่ qualify แย่ทั้งสองคนนะ อืมโอเค รอบนี้บอททัสก็ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าจะเข้า pit เลยดีไหมนะครับ เพราะว่าเหลือยางอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้อีกรอบนะครับโอเค รอบนี้ขับแบบ save ยาง save น้ำมันไปก่อนนะครับโอเค อืมขึ้นรอบใหม่ยางเหลือสามสิบยังได้อยู่ครับ ส่วนเวทเทลเนี่ยจะให้ขับเป็นสีเหลืองนะ แล้วก็เร่งรอบหน่อยครับ อันดับไม่ดีครับแบบนี้โอเค แล้วก็มา save ตรงนี้ครับ ส่วนบอททัส ถนนค่อนข้างโล่งครับก็กดอัด speed ไปเลยนะ เทคนิคการใช้ boost เนี่ย ผมจะชอบใช้ตอนถนนโล่งนะถ้าแบบมันแออัดจะไม่ค่อย work นะครับเท่าที่ผมลองเล่นมานะโอเคบอททัสเข้า pit แล้วครับตอนนี้ เปเรสเขาน่าจะเข้า pit ครับ แล้วก็ ตอนนี้บอททัสออกมาแล้วครับเวทเทลก็ขับแบบสีเหลืองยาวไปครับทิ้งช่วงไปเลยโอเคบอททัสสวยครับ boost หนีไปเลย มาถึงโค้งนี้ก็หยุดใช้ boost ครับแล้วก็มาใช้ตรงนี้ครับโอ้โหพลาดครับบอททัสก็ยังได้ที่สิบอยู่นะสวย ตรงโค้งเมื่อกี้เนี่ย ถ้านักขับเลเวลต่ำๆเนี่ยไม่ไหวจริงๆนะฮะเท่าที่ผมลองเล่นมานะ โอเคเวทเทล ใช้ boost เร่งเข้า pit ไปเลยฮะส่วนบอททัสก็ขึ้นเป็นอันดับเก้าครับอันดับแปดแล้วครับสวยเลย อ้าวโอ้โหสวยแล้วครับ อ้าวเมื่อกี้ผมไม่ได้กด ไอ้นี่เหรออ้าวเวนแล้วไง โอ้โหผมไม่ได้กดให้เวทเทลเข้า pit ฮะ โอเค ไม่เป็นไรนะ เอาละพอขึ้นรอบเจ็ดเนี่ยอาจจะให้เข้า pit ทั้งสองคนเลยก็ได้ น่าจะได้อยู่ครับ ดีที่เวทเทลเนี่ยใช้เป็นยาง hard นะ โอ้ถ้าเป็นยาง soft เนี่ยเมื่อกี้น่าจะยางหมดไปแล้วนะครับ โอเค เข้ารอบเจ็ดก็เข้า pit ทั้งสองคนแบบนี้ก็โอเคครับ บอตทาสเร่งหนีครับ โอ้โห ของเขาครับทั้งสองคน โกรชองแล้วก็เปเรสครับ โอ้โห ตีคู่กันมาครับแบบนี้ บอตทาสดีที่ไม่หลุดโค้งครับ เวทเทลตามมาที่อันดับยี่สิบสองครับ แต่ว่าของเขาเนี่ยยางอาจจะหมดก่อนนะครับสำหรับเปเรสนะ ถ้าเกิดเขาไม่เข้า pit ในครั้งนี้นะครับ แต่ผมว่าน่าจะไม่เข้าแล้วนะสำหรับเปเรส เห็นไหมเพราะเราสุดท้ายแล้วนะครับ มาลุ้นกันดีกว่าครับว่าจะชนะหรือเปล่าครับเงินสองแสนครับ บอตทาสแซงได้สวยเลย อย่าหลุดโค้งครับ สวย โอ้โห อาจจะแพ้ครับแบบนี้ อือหือคะแนนห่างกันเยอะครับ นี่ครับเวทเทลเขาฟอร์มไม่มาครับ ค่า consistency เขาต่ำครับ โอ้โห แพ้ครับ แซงได้สักสองสามคันไหมเผื่อพลิกชนะครับ ปั๊บปั๊บไปอีกคันหนึ่งโอ้โห ไม่ได้ครับแพ้ครับผมไม่เป็นไรนะ โอ้โห เสียไปสองแสนครับทุกคน นี่สำหรับซีรีส์ห้าคือถ้าเราได้เงินเนี่ยก็จะได้เยอะ แต่ถ้าเสียเราก็เสียเยอะนะฮะ โอ้ ครั้งนี้แพ้ไปครับ เพราะเวทเทลเนี่ยเขาทำอันดับไม่ดีนะ ฝีมือเขาไม่มาครับแมตช์เมื่อกี้ แล้วก็เปิดกล่องครับ อืม โอเค นี่เห็นไหม ค่า consistency อะเห็นปะของเวทเทลมีแค่ สี่สิบสี่ นะ ค่อนข้างไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ ผมเลยบอกว่าถ้าเกิดเป็นเวล สี่ เนี่ย ก็น่าจะดีกว่านะครับ ส่วน Bottas consistency ก็ แปดสิบสาม นะครับ แล้วก็การจัดการน้ำมัน เก้าสิบสอง แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยค่อนข้างจะ drop เรื่องการขับในสนามเปียกนะครับ เออ ก็ต้องอัพเลเวลสูงนะ น่าจะดีขึ้นนะ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มาแนะนำเทคนิคการหานักขับระดับ Epic นะครับ แล้วก็ลองเล่นให้ดูไปสองตาเมื่อกี้นะครับ ให้ดูว่าฝีมือของนักขับระดับ Epic เนี่ยเป็นยังไงนะ โอเค หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปคลิปวิดีโอนี้กันนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้กำลังใจผมนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ด้วยการกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ กด Subscribe กดติดตาม Channel ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพราะเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเลยนะฮะ ชีวิตมันก็เหมือนกับเกมจงใช้ให้มีความสุขและสนุกกับมันโดยไม่เบียดเบียนคนอื่นนะครับ คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเกมอะไรหรือว่าเรื่องราวอะไรก็รอติดตามชมไว้เลยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See ya boys Woohoo yes.